สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องของการจะอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีนะครับท่านหลังจากที่พรรคส้มนะครับท่านผู้ชมออกมาโวนะครับท่านผู้ชมคุยโวก่อนหน้านี้เนี่ยเรากำลังจะเตรียมถามเตรียมอะไรบอกมานะเนี่ยเตรียมที่จะอภิปรายรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมสิบคนอะไรประมาณนี้แล้วตอนหลังออกมาเวอร์วานะครับท่านบอกว่าเนี่ยเฮ้ยข้อสอบรั่วหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะก็ล็อกเป้าไปที่นายกอิงคนเดียวนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ตอนนี้ครับท่านมองเท้งนะครับท่านผู้ชมหัวหน้าพรรคส้มอะไรประมาณนี้ก็ออกมาฉาดนะเนี่ยนายกอิงไม่มีภาวะผู้นำเฮ้ยทักษิณชักใยอยู่เบื้องหลังอะไรประมาณนี้โดยถ้าเกิดสมมติเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ได้ต่างจากพรรคมันเลยถามเรื่องอะไรจ๊ะเชื่อเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมคนแบบเท้งณัฐพงษ์อะไรประมาณนี้ครับท่านสุดจืดอย่างเหลือเชื่อนะครับท่านผมว่านายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์แห่งประชาธิปัตย์จืดแล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะเจอมองเท้งเข้าไปนะครับท่านจุลินของผมนั้นเนี่ยดูดีขึ้นอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวกันเลยทีเดียวเฮ้ยชวนหลีกภัยตอนนี้นะเนี่ยท่านดีใจได้เลยนะเนี่ยถามทำไมจ๊ะมีผู้ต่อยอดแล้วถามต่อยอดเรื่องอะไรจ๊ะเนี่ยเฮ้ยเรื่องเหมือนกับว่าทำอะไรที่เหมือนกับประชาธิปัตย์ชอบทำในอดีตนะเนี่ยเอาดีใส่ตัวเอาอะไรใส่ชาวบ้านอะไรประมาณนี้ก็คงโอ้ยต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรครับท่านโดยมาเริ่มไอ้นี้กันก่อนครับท่านเฮ้ยแล้วก็วันนี้มีเรื่องเด็ดมาแนะนำนะครับท่านผู้ชมมานำเสนอด้วยครับท่านตู้จตุพรมาอีกแล้วนั่นเนี่ยหลังจากคุยโวโตลั่นครับท่านเมื่อปีสองปีก่อนนั่นเนี่ยประชาชนพร้อมไหมจะบุกม็อบอะไรประมาณนี้ประชาชนพร้อมไหมว่าเฮ้ยไปลงประท้วงอะไรประมาณนี้แล้วตัวมันเองล่ะจ๊ะถ้าเกิดปีที่แล้วผมนับดูนะครับท่านผู้ชมไม่น่าเกินห้าครั้งอันนี้ให้อย่างสูงนะครับท่านบอกว่าเนี่ยเฮ้ยประชาชนทั้งหลายตอนนี้แล้วเนี่ยเราต้องรีบกันถามรีบกันไปไหนอีกแล้วจตุพรรีบกันไปชุมนุมหน้าทำเนียบอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมขจัดอะไรวะเนี่ยเรื่องคาสิโนครับท่านก่อนที่มันจะบานปลายเชื่อนะเนี่ยถ้าเกิดล้มพ่อได้ลูกก็อยู่ไม่ได้อะไรประมาณนี้เฮ้ยฟังดอกแรกกระแทกกลางกระบาลนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยบางทีแล้วเนี่ยคนบางคนก็อาจจะเอามาตรฐานของตัวเองนะครับท่านผู้ชมมาเปรียบเทียบกับคนอื่นอะไรประมาณนี้มาตรฐานของตัวเองเป็นอย่างไรจ้ะเนี่ยโดยถ้าเกิดสมมติเราไม่มีพ่อแล้วอะไรประมาณนี้เราก็จะทำอะไรต่อไม่ได้นะครับท่านผู้ชมส่วนอีกหลายคนล่ะจ๊ะอืมก็ยังอยู่ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะยืนด้วยลำแข้งครับท่านเดี๋ยวจะมาแถลงแต่ตอนนี้ครับท่านนายวิโรจน์ลักขณาอดิศรนะครับท่านผู้ชมหลังจากออกมาคุยโม้คุยโตคุยโว้อวดครับท่านโง่และอยากนอนเตียงหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจวุยเอ้ไม่ใช่คุยโวโตลั่นนะครับท่านผู้ชมยืนยันนั้นเนี่ยจำเป็นต้องใส่ชื่อทักษิณชินวัตรลงในญัตติซักฟอกไม่ไว้วางใจสาเหตุอะไรจ้ะเนี่ยเหตุเป็นสารตั้งต้นนะครับท่านผู้ชมไอ้เหตุเป็นสารตั้งต้นเข้ามาเกี่ยวพันแทรกแซงตกใจตอนร่วมเป็นฝ่ายค้านวิจารณ์เสียดสีอะไรประมาณนี้พอเป็นรัฐบาลเจรจายากย้ำข้อสอบไม่รั่วอุ้ย เจรจายากอะไรประมาณนี้หรือว่าเขาไม่อยากเจรจาวะเนี่ยถามทำไมจ้ามันเหมือนกับเป็นพรรคเด็กอมมือนะครับท่านผู้ชมสิบบาทอยากมีบทครับท่านตอนนี้ก็ต้องรีบหาซีนหาแสงนะเนี่ยเพราะอะไรจ้ะเนี่ยหลายสำนักข่าวคาดการณ์เหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแม้แต่ตู่จตุพรด้วยนะครับท่านหรือเปล่าไว้ก่อนนะเนี่ยเรื่องอะไรจ้าไอ้สี่สิบสี่สสก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมที่โดนยื่นจริยธรรมปมลงชื่อหนึ่งหนึ่งสองอะไรประมาณนี้จะหลุดหรือไม่หลุดอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมหลายสำนักครับท่านก็ออกบอกมานะเนี่ยว่าไอ้ยี่สิบกว่าคนที่เหลือนี้น่าจะโดนอีกนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะโดนเยอะแค่ไหนครับท่านหนึ่งในนั้นก็น่าจะมีนายวิโรจน์ลักษณะอดิศรอืมมินอ่องโลมนะครับท่านผู้ชมมินอ่องเหลือกครับท่านอ๋อวิโรจน์บอกไปแล้วนะเนี่ยสิริกัญญาอะไรพวกนี้น่าจะโดนหรือไม่ก็ต้องจับตามองโดยยืนยันครับท่านตอนนี้เจรจายากเหลือเกินกับรัฐบาลย้ำข้อสอบไม่รั่วนะเนี่ยวิโรจน์ออกมาคุยโวแบบนี้หลังเปลี่ยนแผนซักฟอกนายกคนเดียวคุยโวโตลั่นนะเนี่ยบอกหากจับโจรต้องจับหัวหน้าอะไรประมาณนี้ว้ายตายแล้วตายแล้วนะเนี่ยหัวหน้าโจรที่ว่านี้มันอยู่ฝ่ายค้านหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไม่น่าจะใช่เว้ยโอ้ยไอ้พรรคนี้มันถนัดนะครับท่านถนัดเรื่องอะไรเจ้าเนี่ยเฮ้ยได้รับการคายตะขาบนะครับท่านผู้ชมจากไอ้พรรคแมลงสาบสาขาแรกมาหรือเปล่าตอนนี้ก็เป็นสาขาสองในบัตรดลกันเลยทีเดียวเพราะไปที่อัปปีอุบาทชาติชั่วเหลือเกินหรือเปล่านั้นอย่าไปพูดแบบนั้นเพราะมันไม่มีแต่ตอนนี้ชาวเน็ตครับท่านแหกขุดไหมสิริกัญญาทากันยุงนะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนหาเสียงเลือกตั้งนะครับท่านเฮ้ยประชาชนทั้งหลายฟังทางนี้ฟังทางนี้นั้นเนี่ยเดี๋ยวเดียนจะพูดให้ฟังเรื่องนโยบายนั้นเนี่ยเรามีนโยบายดีเด่นเหลือเกินกันเลยทีเดียวสามร้อยข้อนั้นเนี่ยเราจะทำได้สำเร็จในหนึ่งร้อยวันเราคิดมาดีแล้วทุกโครงการอะไรประมาณนี้ก็จะมีน้ำประปากินได้นะครับท่านผู้ชมนโยบายเบี้ยคนชรา สามพัน บาทครับท่านนี่ สามพัน บาทนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ต้องจ่ายทุกเดือนอะไรประมาณนี้คาดว่าจะใช้งบไปเท่าไหร่จ้าต่อปีประมาณ สี่แสนสองหมื่น ล้านนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดตีง่ายๆครับท่านตีว่าแบบปีละ ห้าแสน ล้านนะครับท่านผู้ชมก็นั่นนี่หมายสิริกัญญาออกมาคัดค้านดิจิตอลวอลเล็ตนั่นเนี่ยเชื่อเหลือเกินนะเนี่ยประชาชนไม่มีทางได้เงินหมื่นอะไรประมาณนี้เอ้าแล้วถ้าเกิดได้ล่ะจ๊ะดิฉันยอมจะไปบวชชีอะไรประมาณนี้ผมก็สงสารวัดเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมชิบหายแล้วตอนนี้นะเนี่ยเฮ้ยเจ้าอาวาสนั่งสะดุ้งหรือเปล่าว่าถามเรื่องอะไรจ๊ะเนี่ยบอกไอ้นี่มันได้สองเด้งเลยเรื่องหนึ่งคือถ้าเกิดสมมติฟันธงผิดนะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้คนได้เงินหมื่นไปเป็นที่เรียบร้อยหน้าแหกยับเยินนี่ก็เรื่องของเขานะเนี่ยแต่ว่ามันจะมาลำบากวัดอะไรประมาณนี้นะเนี่ยมันจะเป็นเสนียดวัดหรือไม่ผมก็อยากจะเดินไปอีกแล้วเดินไปไหนจ๊ะเดินไปตรงนั้นนะครับท่านผู้ชมเห็นอะไรสักอย่างขัดหูขัดตาอยู่ครับท่าน เอามาขุดเรื่องไหมสิริกัญญาเล็กน้อยก่อนนะครับท่านโดยถ้าเกิดยังขึ้นภาษีไม่ได้ก็จ่ายเงินสวัสดิการไม่ได้หลังจากคุยโม้นะครับท่านผู้ชมเงินบำนาญ สามพัน บาทอะไรประมาณนี้ทำได้ทันทีเพราะอะไรเจ้าเนี่ยเพราะเราคิดมาดีแล้วนะครับท่านผู้ชมก่อนเลือกตั้งหลังเลือกตั้งเสร็จละจ้าเฮ้ยไม่น่าจะทำได้แล้วเนี่ยเพราะว่าเป็นรัฐบาลผสมหลายพรรค โค้ดคำพูดมาแล้วครับท่านถ้าเกิดยังขึ้นภาษีเออไม่ใช่ภาษีถ้าเกิดยังเก็บภาษีขึ้นภาษีประชาชนเพิ่มไม่ได้นะเนี่ยก็จ่ายเงินสวัสดิการไม่ได้การขึ้นภาษีเพื่อนำมาจ่ายเป็นเงินสวัสดิการนั้นเนี่ยคงทำไม่ได้ในปีแรกอาจจะเป็นปีหกเก้านะครับท่านผู้ชมหรืออีกสองปีข้างหน้าครับท่านสองห้าหกเก้าเพราะต้องศึกษาและคุยกับฝ่ายที่เกี่ยวข้องก่อนอะไรประมาณนี้มาแล้วจ้านโยบายเรือธงนะครับท่านเงินบำนาญผู้สูงอายุ สามพัน บาทจะได้รับในปีสองห้าเจ็ดศูนย์เพราะอะไรเจ้าเนี่ยเพราะเราต้องขึ้นภาษีใหม่ๆรีดภาษีรั่วไหลเก่าๆลดขนาดกองทัพต้องตัดงบอะไรวะเนี่ยทุกกระทรวงให้ได้ก่อนนางสิริกัญญาตันสกุลนะครับท่านผู้ชมตัวเต็งตัวตึงครับท่านรัฐมนตรีอะไรวะเนี่ยกระทรวงการคลังของพรรคก้าวไกลขนาดนั้นนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายก้าวไปไกลไหมจ๊ะไกลนะครับท่านผู้ชมไกลจนคว่ำลงเมนกันเลยทีเดียวนั่นเนี่ยดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับท่านอันนี้ผมแคปมาจากช่องของพี่โด่งอัตชัยนะครับท่านผู้ชมรู้ทันไปกดติดตามกันได้นะครับท่านผู้ชมก่อนหน้านี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเว้ยเฮ้ยเนี่ยเราได้เสียงสวครบแล้วนะคะเนี่ยที่ฉันไปคุยกับสวนะเนี่ยได้เสียงครบแล้วนะจ๊ะครบจริงๆนะครับท่านผู้ชมครบอยู่ประมาณสี่ ห้า หก เจ็ด แปดคนอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าอีแหลงคือดีนะครับท่านผู้ชมติดตามอย่างใกล้ชิดครับท่านส่วนกรณีการส่งอุยกูร์กับประเทศจีนนะครับท่านผู้ชมช่อพนิกาครับท่านปะทะไอหมออ้ำอีลาวัฒน์นะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นจ้าเดือดนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าใครจะต้องเอาปี๊บคลุมหัวนะเนี่ยช่อพนิกาลั่นแบบนี้การส่งอุยกูร์กับจีนอะไรวะเนี่ยการส่งอุยกูร์ชาวอุยกูร์กับจีนเมื่อปีสองห้าห้าแปดทำให้สถานทูตไทยและตุรกีโดนบุกทำลายและเกิดเหตุระเบิดพระพรหมเอราวัณนะครับท่านผู้ชมนางช่อครับท่านเอ่ยโฆษกคณะก้าวหน้านะเนี่ยเอ้ยเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หมออ้ำอีลาวัฒน์ครับท่านน่าจะเป็นรายการเดียวกันหรือเปล่าวะเนี่ยไม่อาจแน่ใจสรุปคือหมออ้ำสวนกลับนะครับท่านผู้ชมสรุปคือเราต้องทำตามคนที่เคยวางระเบิดให้เขาพอใจเพื่ออะไรจะเนี่ยเพื่อที่เขาจะได้ไม่วางระเบิดเผาสถานทูตอีกอย่างนั้นหรือนะครับท่านหรือประชาชนก็เห็นแนะนำนะครับท่านเฮ้ยอังคณานิราภัยจิตนะเนี่ยมึงเงียบหายไปไหนวะเฮ้ยตอนประชาชนเสื้อแดงโดนจุดๆอะไรประมาณนี้มึงเงียบเป็นสัตว์โลกอมตีนกันเลยทีเดียวตอนทักษิณชินวัตรโดนยึดอำนาจในหอกหักจากกระเบือนนี้มึงมาหรือยังจ้าไม่รู้ว่าหมกมุ่นอยู่กับการหาผัวหาอยู่หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเอ้ยแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าตอนนี้ออกมาทำกระแดะสะดิดสะดิ้งนะครับท่านผู้ชมพวกสมเพศอปีพวกนี้อย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านเอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมแต่เมื่อวานนี้ครับท่านเดือดนะเนี่ยมินอ่องเหลือครับท่านความยับคาสภากันเลยทีเดียวโอ้ยลอดช่องบางส่วนยังใส่หัวนะครับท่านผู้ชมถามลั่นนะเนี่ยไอ้เหลือกมึงรั่วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้โดยทักษิณชินวัตรไม่ได้เป็นไอ้นั้นนะครับท่านผู้ชมนายกรัฐมนตรีแล้วนะเนี่ยถือเป็นปุถุชนคนธรรมดาครับท่านคนเดินดินกินข้าวแกงเหมือนเรานะครับท่านผู้ชม เหมือนเปล่าวะ น่าจะใกล้เหมือนใกล้เคียงนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับผมทุกประการกันเลยทีเดียวนะเนี่ยต่างกันที่ฐานะต่างกันเยอะไหมเยอะนะครับท่านผู้ชมพอสมควรกันเลยทีเดียวครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชม add ไลน์สั่งซื้อสินค้า Nut View ช็อปเข้ามาได้วันนี้นะครับท่านผมเปิดไปเจอข่าวเมื่อหกวันก่อนหมอวรงค์ชี้นะเนี่ยเฮ้ยเตรียมรับพร้อมรับความเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวจะเอามาแถลงให้ฟังตอนนี้หมอวรงค์ครับท่านชอกช้ำระกำใจเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยศาลตีตกไม่ยุบเพื่อไทยนะครับท่านหลังจากไปเอ่ยอ้างว่าทักษิณครอบงำหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆครับท่านไม่มีการครอบงำนะครับท่านผู้ชม add ไลน์ Nut View ช็อปสั่งซื้อเข้ามาได้มากมายหลากหลายอันนี้ก็คืออะไรวะลืมอีกแล้ววะเนี่ยทุเรียนกวนไม่ใช่อ๋อทุเรียนทอดครับท่านหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์นะครับท่านผู้ชมห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีปลากระพงทุบปลาเห็ดโคนทุบนะครับท่านผู้ชมมากมายครับท่านกล้วยหอมอบธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมธรรมชาติที่ดีเนาะเนี่ยธรรมชาติรังสรรค์นะครับท่านผู้ชมรังสรรค์ในสิ่งที่ดีครับท่านไม่ใช่ธรรมชาติลงโทษนะครับท่านผู้ชมสั่งซื้อกันเข้ามาได้ขอบคุณอย่างไม่หยุดยั้งครับท่านทีนี้เราจะพลาดเรื่องนี้ไปไม่ได้นะครับท่านผู้ชมหลังจากม็อบคปทครับท่านไอ้ประชากรบางส่วนก็เหลือเกินอีกแล้วนะเนี่ยไปเรียกม็อบคปทว่าม็อบกุรีไปหวีเหี่ยวครับท่านหิ้วหวีไปหิ้วหวีมาเดือดเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยบางคนก็บอกเฮ้ยมึงหยุดอ้างตัวเป็นคณะนักศึกษาปฏิรูปประเทศได้หรือไม่เฮ้ยถามทำไมเป็นแบบนั้นล่ะจ๊ะเฮ้ยควายมึงไม่รู้เหรอเนี่ยมึงก็ดูสภาพหน้ามันสินะเนี่ยแก่กว่าครูใหญ่นะครับท่านผู้ชมแก่กว่าอาจารย์ใหญ่เยอะเลยผมก็ถามอาจารย์ใหญ่ที่อืมอย่าไปเล่นแนวนี้เลยดีกว่านะครับท่านผู้ชม อ้าวหน้าแก่กว่าพวกสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้อ้างตัวเป็นนักศึกษาครับท่านทางที่ดีแล้วเนี่ยน่าจะเป็นศึกษานอกนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะนอกประเทศหรือเปล่าจ้าอืมสภาพแบบนี้น่าจะนอกรั้วโรงเรียนนะครับท่านจัดมาชั่วนาตาปีนะครับท่านแต่ก็ต้องขอแสดงความชื่นชมนะเนี่ยสำหรับนายพิชิตชัยมงคลเรื่องอะไรจ้า เออนั่นสิเรื่องอะไรวะเนี่ย อ๋อความทุ่มเทนะครับท่านผู้ชมยืนยันนะเนี่ยม็อบเราไม่ใช่ม็อบรับจ้างถามทำไมไม่มีม็อบรับจ้างคนก็ไม่จ้างกูหรอกมึงไม่รู้เหรอไม่ใช่เรามาด้วยใจนะครับท่านผู้ชมยืนยันไม่มีเงินเรื่องนี้ผมก็เชื่อเล็กน้อยถึงปานกลาง หรือว่าได้วะไม่ไม่ได้ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยประชาชนท่านใดเนะเนี่ยอย่าไปกล่าวหาเขานะครับท่านผู้ชมในขณะหัวหน้าม็อบคปทพิชิตชัยมงคลครับท่านออกมาจัดม็อบอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมเหนื่อยอย่างไม่หยุดหย่อนตูดจตุพรก็ออกมาแพมๆเมื่อปีที่แล้วสองปีที่แล้วนะเนี่ยเนี่ยถ้าเกิดวันใดประชาชนตาสว่างประชาชนตื่นตัวเมื่อไหร่ออกมาเต็มท้องถนนเมื่อไหร่นั้นผมพร้อมถามพร้อมอะไรจ๊ะจตุพรพร้อมที่จะเดินนำนะครับท่านผู้ชมว้ายตายแล้วตายแล้วผมก็มานั่งนึกนะเนี่ยเฮ้ยมันแบบนี้นะเนี่ยมันเป็นการกินแรงนายพิชิตชัยมงคลกินแรงพวกม็อบสลิมหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเฮ้ยสลิมก็น่าจะมีการถามกันบ้างเฮ้ย ชิด มึงฟังกูสิว่าเออเนี่ยกูฟังอยู่มึงก็พูดมาเลยเฮ้ยมึงคิดว่าตู่จตุพรเขามีมวลชนเยอะไหมวะเนี่ยเฮ้ยมึงเห็นไหมนั่นเนี่ยตอนปีห้าสาม ห้าสองอะไรประมาณนี้คนมาร่วมชุมนุมกับจตุพรเยอะเหลือเกินอันนี้ก็บอกโอ้ยไอ้ควายมึงไม่รู้เหรออันนั้นเขามาเพราะทักษิณชินวัตรอะไรประมาณนี้เข้ามาเรียกร้องประชาธิปไตยจัดเวทีไว้ให้เสร็จเรียบร้อยนะเนี่ยไอ้นี่ก็มีหน้าที่แค่ขึ้นโพเดียมแล้วก็อะไรวะเนี่ยปราศัยนะครับท่านผู้ชมได้ยินแล้วสะเทือนใจเหลือเกินเฮ้ยรับไม่ค่อยได้มาแล้วจ้าต้องจัดการมันก่อนครับท่านไม่ใช่เกมกันจัดจุดอ่อนแต่อย่างใดจตุพรโผล่หัวกระบาลนะเนี่ยปลุกเจอกันหน้าทำเนียบสกัดคาสิโนอะไรประมาณนี้เฮ้ย จตุพรยังจำได้ไหมจำได้หรือเปล่าเมื่อสักประมาณมกรานะครับท่านผู้ชมจตุพรออกมาคุยโวครับท่านหลังจากที่มีม็อบคปทสปปสกองทัพธรรมนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีตู่จตุพรเข้ามาด้วยนะเนี่ยเหมือนกับย้ายเวทีของไอ้พิชิตชัยมงคลนะเนี่ยมาอยู่หน้าทำเนียบประกาศลั่นไว้เฮ้ยนะเนี่ยเตรียมจะมาทุกสัปดาห์กันเลยทีเดียวที่ไหนจ้าเอ้ยหน้าทำเนียบนะครับท่านผู้ชมแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรต่อจ้าก็ไม่เห็นมานะครับท่านมาแล้วจ้าจตุพรปลุกมวลชนนะเนี่ยไปเจอกันหน้าทำเนียบลั่นต้องจัดการมันก่อนคาสิโนเข้าครมสิบเอ็ดมีนาคมนี้หวังว่านะเนี่ยกลางเดือนนี้ศาลฎีกาออกหมายจับ อะไรวะเนี่ยหวังว่ากลางเดือนนี้ศาลฎีกาออกหมายจับทักษิณชินวัตรกลับเข้าเรือนจำคุยโวโตลั่นบอกว่าเนี่ยเราจะได้ไม่เหนื่อยมากเพราะอะไรจ๊ะเพราะพ่อไม่อยู่ลูกก็อยู่ไม่ได้นะครับท่านผู้ชม นี่มันอาจจะเป็นที่บางคนนะครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับใครแล้วนะเนี่ยเฮ้ยสมมตินะครับท่านตัวละครตัวเออะไรประมาณนี้นั่งกินนอนกินนะครับท่านผู้ชมงานการไม่ค่อยทำอะไรเท่าไหร่แล้วก็พ่อจ๋าพ่อจ๋าถามมีอะไรจะเนี่ยลูกขอเงินได้ไหมวันละห้าสิบบาทวันละหนึ่งร้อยอะไรประมาณนี้แล้วพอพ่อไม่อยู่แล้วจ้าหาแดกไม่เป็นนะครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับใครนะเว้ยเฮ้ยฟังอยู่อย่ายิ้มและอีกคนหนึ่งล่ะจ้านายบีเป็นอ่า นายบีแล้วกันนะครับท่านขยันทำมาหากินอย่างแข็งแกร่งกันเลยทีเดียวนั่นเนี่ยรู้หนทางตรงนั้นทำ YouTube แบบนี้นะครับท่านผู้ชมให้คนดูเยอะไม่ใช่คนมาดูน้อยเหมือนกับไอ้ช่องบางช่องอะไรประมาณนี้เฮ้ย แล้วปรากฏว่าเป็นอย่างไรบ้างจ้าก็ไม่ต้องพึ่งพาพ่อนะครับท่านผู้ชม อันนี้อาจจะมองศักยภาพนายกอิงผิดไปหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจแต่คุยโวโตลั่นว่าเนี่ยด้วยความหวังว่าถ้าภายในกลางเดือนนี้ที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองแล้วเนี่ยเรื่องที่นายชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสประชาธิปัตย์ได้โผล่หัวกระบาลแล้วเนี่ยเพื่อไปยื่นคำร้องให้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองไต่สวนและออกหมายจับทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกลับไปเข้าคุกหรือออกนอกประเทศอีกรอบนั้นเราก็จะได้ไม่เหนื่อยมากไปกว่านี้เพราะถ้าเกิดพ่อไม่อยู่ลูกก็อยู่ไม่ได้อยู่ดีโอ้ยเป็นแบบนี้ทุกทีเลยมึงไอ้ไม่ใช่อีกแล้วถ้าเกิดพ่อไม่อยู่ลูกก็อยู่ไม่ได้อยู่ดีเป็นกำลังใจให้ทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีเอา ชิบหาย เอ้าชิบหายแล้วครับท่านขอให้ทุกคนโชคดีนะครับท่านผู้ชมพูดแบบนี้หมายความว่าอย่างไรแล้วเนี่ยหมายความว่าขอให้พวกมึงโชคดีนะเว้ยเฮ้ยพวกที่ออกไปม็อบแล้วจตุพรล่ะจ๊ะเอ้ยตอนแรกผมนึกว่ามันจะไปด้วยนะครับท่านผู้ชมแต่ต้องติดตามครับท่านแต่สงสัยตรงที่ประโยคนี้นะเนี่ย เป็นกำลังใจให้ทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีนายจตุพรกล่าวนะครับท่านอันนี้ไอ้แจ้งมาจากแนวหน้านะครับท่านผู้ชมช่องชี้แจงแถลงเรียนไขก่อนครับท่านแนวหน้าเนี่ยก็เป็นช่องที่นางปองอัญชลีไพรีรักษ์นะครับท่านผู้ชมได้ไปจัดรายการอยู่บ่อยๆอะไรประมาณนี้นี่นะเนี่ยนะคะเดี๋ยวเสียงอุบาทไป เนี่ยนี่นะคะนายกอิงแต่งตัวใช้ไม่ได้กันเลยทีเดียวนะเนี่ยแต่งตัวแบบนี้มันดูไม่ค่อยสวยเลยอะไรประมาณนี้เอ้ยเจ๊ปองเขาสวยกว่าใครเพื่อนแล้วนะครับท่านผู้ชมเอ้ยถ้าเกิดสมมุติเรื่องนี้ออกมาจากมาดามเดียนะครับเดียววัฒนยานะครับท่านผู้ชมจะไม่ว่าอะไรสักคำเลยทีเดียวเพราะอะไรเจ้าเนี่ยเพราะว่าผมชอบนะครับท่านผู้ชมเป็นแฟนคลับมาตั้งแต่ผมยังอายุเด็กๆอยู่ครับท่านแล้วตอนนี้ล่ะเจ้าเนี่ยเอ้ยถ้าเกิดไปหน้าแบบเอ้ยพี่เดียนะครับท่านผู้ชมมาวิจารณ์เฮ้ยมันยังพอได้เว้ยเพราะอะไรจะเพราะฝั่งนั้นสวยแล้วเจ๊ปองล่ะจ๊ะ แหม อย่างเดียวเองไม่สายเมยเออไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ลุงอยากเป็นเบอร์หนึ่งนะครับท่านปรากฏว่าอะไรเจ้าเนี่ยมีคนมาคอมเมนต์เฮ้ยแต่อันนี้ตัดไปก่อนนะก็ท่านผู้ชมไม่ได้เกี่ยวกับใครแล้วนะเนี่ยเฮ้ยมันจะมีประชากรบางส่วนนะเนี่ยชุมนุมไม่ยอมเลิกเพราะอะไรเจ้าเนี่ยเป็นอาชีพหาเลี้ยงครอบครัวหลอกคนโง่ไปจุดๆแทนพวกอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เฮ้ยใครบังอาจมาคอมเมนต์แบบนี้อันนี้อ่านใน อะไรวะเนี่ยแนวหน้าเลยนะครับท่านผู้ชมอ้าวคนที่สองมาแล้วครับท่านนักข่าวเยอะกว่าผู้มาประท้วงไอ้ประท้วงสงสารจับใจสงสารสงสารจริงๆนะครับท่านผู้ชมก็คอมเมนต์เมื่อยี่สิบสี่นาทีก่อนคอมเมนต์แรกครับท่านคอมเมนต์ที่สอง หนึ่งนาทีก่อนอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้หมายถึงใครนะครับท่านผู้ชมเอ้ยประชาชนถามเข้ามานะเนี่ยตอนนี้พันท่านนายแพทย์วรงค์นะเนี่ยผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการเลือกตั้งอย่างไรให้ชนะ ให้มันยากๆนะครับท่านผู้ชมอุ้ยขออภัยนะครับท่านกล้องมันเป็นอะไรไม่รู้นะเนี่ยมันสลับขึ้นสลับลงนะครับท่านผู้ชมผมต้องก้มก่อน เอ้ยการโฟกัสไม่ค่อยดีแล้วนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยวันนี้หมอวรงค์มีเรื่องมาอัปเดตครับท่านหลังจากหกวันก่อนนะเนี่ยผมเปิดข่าวนะครับท่านผู้ชม enter หมอวรงค์ปั้งเข้าไปข่าวขึ้นมาครับท่านปรากฏว่าอะไรเจ้าเนี่ยหกวันก่อนหมอวรงค์บอกครับท่านประชาชนชาวไทยเตรียมนะเนี่ยรับความเปลี่ยนแปลงอะไรประมาณนี้ผมถึงกับขั้นต้องเฮ้ยพ่อเนี่ยเราต้องซื้อเสื้อกันหนาวมาเตรียมหรือเปล่านั่นเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยประเทศไทยจะหิมะตกหิมะร่วงหรือเปล่าเพราะอะไรพ่อถามมึงกลัวอะไรหมอวรงค์บอกจับตาความเปลี่ยนแปลงนะเนี่ยเรื่องไหนแล้ววะเดี๋ยว อ้าวหมอวรงค์ครับท่านชี้เปี้ยงนะเนี่ยการเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์วันนี้ปรากฏเรื่องอะไรจ๊ะรู้แล้วนะครับท่านผู้ชมสิ่งที่หมอวรงค์คาดหวังไม่รู้เรื่องนี้หรือเปล่านะครับท่านแต่พังยับเยินกันเลยทีเดียวด่วนครับท่านกกตตีตกปมหมอวรงค์ร้องทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีครับท่านช่วยหาเสียงอบจอุดรยืนยันชัดนะครับท่านจากกกตไม่พบหลักฐานครอบงำเพื่อไทยอะไรประมาณนี้อุ้ยไอ้กกตมาทำแบบนี้ได้อย่างไรเนะเนี่ยทำไมไม่ยอมรับเรื่องหมอวรงค์ ไม่ได้ดิ โอ้โห เฮ้ยผมจะช่วยหมอวรงค์ได้อย่างไรนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยโดยถ้าเกิดประชาชนทั้งหลายนะครับท่านหมอวรงค์เนี่ยอีกประมาณ สองสาม วันนะครับท่านผู้ชมในอาทิตย์นี้แหละนะเนี่ยเตรียมไว้ให้เตรียมแล้วเตรียมเตรียมจะไปไหนไม่รู้จะไปร่วมกับม็อบคปทหรือเปล่าหรือจะเอาอะไรสักอย่างหนึ่งไปยื่นนะครับท่านเตรียมจะยื่นรายชื่อนะเนี่ยประชากรประชาชนทั้งหลายกว่าหนึ่งแสนกว่ารายชื่ออะไรประมาณนี้เพื่ออะไรจะเนี่ยเพื่อที่จะอืมคัดค้านโครงการ Entertainment Complex อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยทำไมหนึ่งแสนกว่าคนกว่าอะไรประมาณนี้ทำไมไม่เลือกหมอวรงค์ให้เข้าสภากันได้วะเนี่ยนายทะเบียนกกตครับท่านไม่รับคำร้องนายวรงค์นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดตีเป็นภาษาบ้านๆนะครับท่านผู้ชมเรียกว่าไม่ให้ค่าหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจไม่ให้ค่าเหลือเกินนะเนี่ยสำหรับคำร้องของหมอวรงค์ไม่รู้ว่าขยำทิ้งลงขยะหรือเปล่าปมทักษิณเพื่อไทยนะเนี่ยช่วยหาเสียงเลือกตั้งนายกอบจชี้ไม่พบหลักฐานพฤติการฝ่าฝืนกฎหมายแต่อย่างใดและไม่พบว่าเป็นการครอบงำหรือยอมให้ครอบงำนะครับท่านผู้ชมเอาแล้วเว้ยเฮ้ยหมอวรงค์แหมทีนี้ผมก็เตรียมตัวเก้อเลยนะครับท่านผู้ชมความเปลี่ยนแปลงกำลังจะมาอะไรประมาณนี้สักพักพ่อก็มาสะกิดนัดถามมีอะไรจ้ะเนี่ยเมื่อกี้มึงบอกว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงใช่ไหมซื้อมาให้แล้วถามอะไรเจ้าคุณพ่อจ๋าออร่าบีนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ยาสีฟันคอเกตอะไรประมาณนี้เอาถามมันซื้อมาทำไมเนี่ยมึงจะได้เปลี่ยนแปลง ถูกป่าวะ อ๋อน่าจะคนละแปลงนะครับท่านผู้ชมอืมก็ไม่รู้ว่าอีทำผือดีนะครับท่านติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวกกตตีตกคำร้องหมอวรงค์เงิบหน้าหงายนะครับท่านเอ้าเมื่อไม่กี่วันก่อนคุกรออยู่หมอวรงค์ลั่นแล้วเนี่ยคนไทยตื่นแล้ว นอนเช้าหรือนอนดึกวะเนี่ยคนไทยตื่นแล้วยิ่งลักษณ์จะกลับไทยไม่ง่ายเหมือนชั้นสิบสี่โอ้ยง่ายไม่ง่ายไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่เส้นแข็งดังปังกันเลยทีเดียวครับท่าน เป็นอย่างไรต่อจ้าตอนทักษิณเดินหน้าติดคุกแน่นี่ไม่ได้เกี่ยวกับหมอวรงค์นะครับท่านผู้ชมมันจะมีสื่อบางช่องด่วนโดนแล้วล้างคุกรอทักษิณซวยแน่อะไรประมาณนี้เอ้าด่วนอะไรวะเนี่ยประธานศาลออกหมายจับจ่อออกหมายจับทักษิณกลับเข้าเรือนจำสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้านักข่าวโดนนะครับท่านผู้ชมตำรวจครับท่านเข้าไปบุกจับถึงรูบ้านกันเลยทีเดียวนั่นนี่ออกมาโวยวายเฮ้ยทำไมต้องทำเดียนเดียนแบบนี้จ้าเนี่ยแบบนี้มันเกินก่อเหตุไปหรือเปล่าจ้าอะไรประมาณนี้ทำไมตำรวจไม่โทรมาบอกก่อนถามโทรบอกเรื่องอะไร ทุกบอกว่าตำรวจนั้นเนี่ยกำลังจะเข้ามาตรวจค้นบ้านนะคะอะไรประมาณนี้มันตรวจสอบไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับโดยผมเป็นสิทธิชัยหย่อนนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมุติตำรวจจะทำแบบนั้นมันก็จะประสบปัญหาใหญ่ถามยังไงเจ้าเนี่ยเอ้ยประชากรเขานั้นก็จะทำการรบข้อมูลหรือไม่อย่างไรเราก็ไม่อาจแน่ใจส่วนผมนั้นต้องจับผิดอุ๊งอิ๊งอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวดูซะเนี่ยเอ้ยตระกูลชินวัตรนี่เป็นอะไรนะเนี่ยผมสู้ไม่ได้เลยไม่ใช่มีเปล่าวะ เนี่ยได้เป็นนายกตั้งสองสามคนส่งใครลงก็ได้นะครับท่านผู้ชมแล้วตัวผมล่ะจ้าผมนะครับท่านผู้ชมหัวสัมผัสได้ทุกอย่างแต่ว่าอย่างเดียวที่สัมผัสไม่ได้คืออะไรจ้าเนี่ยหวีนะครับท่านผู้ชมอืมก็ยังไม่มีผมอยู่ข้างๆนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยตอนนี้โอ้ยชวนหลีกภัยแล้วก็นายเทพไทยเสนาพงษ์สะเทือนนะครับท่านผู้ชมมาแล้วจ้าทักษิณชินวัตรครับท่านถึงเมืองนครแล้วนะครับท่านถึงเมืองคอนแล้วชาวบ้านแห่ทำให้ชวนตกใจหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจชวนมีสะดุ้งชวนมีสะเทือนเทพไทยเตรียมสถานนะครับท่านชาวบ้านแห่มอบกุหลาบนะครับท่านผู้ชมเอ้ยกุหลาบไม่ใช่กุหลาบนะมันหลาบจำนะครับท่านแห่มอบดอกกุหลาบต้อนรับเตรียมเป็นประธานพิธียกฉัตรนะครับท่านผู้ชมมาแล้วจ้าทักษิณชินวัตรครับท่านเยือนเมืองคอนนะเนี่ยเป็นประธานยกฉัตรอืมว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมประชาชนแห่ต้อนรับไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแล้วก็ทักษิณเป็นอย่างไรบ้างจ้าหลังจากที่ชวนหลีกภัยออกมาโวยนะเนี่ยทักษิณไม่ให้งบตามถนนว่าเฮ้ยผมเดินไปตรงไหน ประชาชนก็จะบอกผมว่า มึงอย่าเพิ่งตายชวนเนี่ยไม่ใช่โอ้ยตายแล้วกูวันนอ ปิดสภาอย่างวะ ถอนคำพูดทักษิณชินวัตรแรงตายนะครับท่านผู้ชมทักทายคนคอนเผยนายกอิงนะเนี่ยกำลังเตรียมผลักดันเงินไปสู่ประชาชนเฮ้ยแล้วแบบนี้นะเนี่ยนายหัวชวนถูกป่าวะเออในหัวชวนของผมจะทำอย่างไรล่ะเนี่ยรอบหน้าจะมีวลีอะไรไปอีกผมเดินไปตรงนั้นผมเดินไปตรงนี้นะเนี่ยชาวบ้านก็จะบอกว่าเนี่ยมาหาเสียงภาคใต้อย่าไปว่านายชวนนะเพราะว่านายชวนเนี่ยเนี่ยเขาเป็นเทพเจ้าของ ชาวใต้โอ้ยมึงตีตัวสูงเกินค่าหรือเปล่าวะเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยนี่ชาวบ้านบอกออกมานะครับท่านผู้ชมส่วนผมล่ะจ๊ะโคตรภูมิใจในชีวิตเลยนะครับท่านไม่เคยไปร่วมม็อบสลิมกปปสครับท่านไม่ใช่ว่าเคยแต่ก่อนเนี่ยเนี่ยเฮ้ยสนับสนุนจุดจุดคนเสื้อแดงสัก สองหมื่น สามหมื่น คนแล้วก็ตอนนี้มาเป็นสสลอยหน้าลอยตานะครับท่านอ่านตัวเลขหลักร้อยล้านนะเนี่ยมึงเอ้ยยังอ่านไม่ถูกเลยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยหรือว่ามีความเป็นไปได้เรื่องอะไรจ๊ะเนี่ยมันเป็นตัวเลขอาราบิกนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเขาต้องอ่านตัวเลขแบบภาษาพม่าอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ไอ้มักขินตัวไหนนะครับท่านติดตามต่อไปไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแต่ที่แน่ๆนะครับท่านผู้ชมฟันธงครับท่านม็อบนะเนี่ยแป้งครับท่านแป้งอย่างไร้สิ้นดีกันเลยทีเดียวเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยเอ้ยถ้าเกิดมันจะจุดติดนะครับท่านผู้ชมมันติดมาตั้งแต่ปีสองปีแล้วครับท่านอันนี้ก็ยังออกมาไม่หยุดยั้งคนก็น้อยลงไปเรื่อยๆเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยเพราะว่าคนไทยกินปลาเกล็ดขาวอบกรอบนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยส่งผลให้ตอนนี้แล้วเนี่ยไม่หลงเชื่อพวกนี้อีกต่อไปครับท่านจึงขอจบการแถลงไขหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางขนาดนี้นี่นี่ถ้ากำลังรับฟังข่าวจากสถานีวิทยุหรือที่ไหนก็ให้ท่านอยู่ดีมีสุขครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผมแม่งลืมบทปิดไว้